สวัสดีครับ หมอโต้ง BS Clinic Town in Town นะครับ วันนี้หมอมาแนะนำโปรแกรมใหม่นะครับ หรือที่เราชื่อว่า Wonder Sculpt นะครับ ตัว Wonder Sculpt เนี่ยเป็นพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ บวกกับพลังงานไฟฟ้าเพื่อกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ ช่วงนี้กำลังฮิตการสร้างซิกแพคกันหรือว่าจะปั้นก้นให้เป็นทรงนะครับ โดยเครื่องข้อดีนะครับของเครื่องตัวนี้ก็คือเราสามารถกระตุ้นทั้ง 10 จุดได้ในครั้งเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นข้อดีที่แตกต่างจากเครื่องยี่ห้ออื่นๆนะครับ โดยจุดที่เรากระตุ้นได้นะครับ 1 ก็คือเลือกต้นแขนนะครับ หน้าท้องนะครับ หรือว่าการสร้างซิกแพคนะครับ ก้นนะครับ ต้นขาด้านหน้า ต้นขาด้านหลังนะครับ ทั้งหมด 10 จุดในเวลาเดียวกันนะครับ ใช้เวลาเบื้องต้นแค่ 25 นาทีในการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็บวก plus ไปอีก 4 เพื่อคลายกล้ามเนื้อนะครับ ในขั้นตอนการรักษาเนี่ยใช้เวลาเพียง 35 นาทีนะครับ โดยเราทำทั้งหมดเนี่ย 8 ครั้งใน 1 เดือนนะครับ ก็คือสัปดาห์ละ 2 ครั้งเนี่ย ตามงานวิจัยนะครับ พบว่ากล้ามเนื้อเนี่ยหนาขึ้น 20% แล้วก็ไขมันลดลง 20% นะครับ เครื่องนี้มาจากประเทศสเปนนะครับ ที่สเปนเนี่ยเขาใช้พรีเซนเตอร์เป็น Neymar นะครับนักฟุตบอลระดับโลกเลย แล้วก็ประสิทธิภาพเนี่ยเห็นผลจริงนะครับ แล้วก็ หลังทำนะครับอาจจะรู้สึกว่าเราเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับ เหมือนเราไปออกกำลังกายหนักๆมานะครับ จะเป็นอยู่แค่ 2 วันนะครับ แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับ ก็ใครที่มองหาเครื่องกระตุ้นกล้ามเนื้อนะครับ ลองติดต่อเข้ามานะครับที่ BS Clinic Town in Town นะครับ